สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ PP Auto Car กันอีกเช่นเคยผมก่อนจะรับชมรถสวยๆครับผมสถานที่ตั้งเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีผมหรือตรงเสากิโลเมตรที่ 260 ไม่ไกลไม่ไกลพระราม 2 ก็มาเจอพวกเราได้ครับผม ต้องบอกว่าคันนี้เรามีนางฟ้าเข้าบ้านกัน 1 คันครับผม วันนี้ครับผมเรามีเป็น Honda Jazz 1.5 ปี 2006 ออโต้คันนี้เป็น Minor Change แล้วด้วยผมสวยๆเลย ชุดแต่งเป็นตัวนอกรอบคันเลยผมคันนี้ นี่ครับผม ข้างหลังก็สวยงามครับผมแต่งฟิตมาครับผม แล้วก็เป็นโลโก้ H แดงด้วยครับผมที่ทุกคนตามหาครับผม มีสปอยเลอร์หลัง Kevlar มาสวยๆให้ด้วยครับผม แอบซิ่งเบาๆนิดนึงครับผม แล้วก็มีท่อ JS แต่งมาให้ด้วยครับผมแหมต้องบอกว่ารถพร้อมใช้งานจริงๆผมคันนี้ FC ที่กำลังตามหารถไว้ใช้งานสักหนึ่งคัน คันนี้ก็ไม่สมควรพลาดเลยครับผม ทั้งไฟหน้าไฟหลังแต่งฟิตเลสมาเรียบร้อยแล้วครับผม มาพร้อมล้อแม็กยางใหม่ สวยๆครับผมนี่ครับผมไฟหน้าแหมช่างสวยจริงผมเดี๋ยวเรามาดูฉากนี้กันสักนิดหนึ่งโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยเดี๋ยวครับผมตึงขอดูภายในหน่อยครับพี่ โอเคภายในก็แผงประตู เรียบร้อยดีครับผม มาพร้อมพวงมาลัยโมโม่สวยๆเลยครับผม โอเคพี่ตึงขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับผม โอเค ต้องบอกว่ารถติดชึ่งครับผม เบาะภายในเป็นญี่ปุ่นตัวนอกด้วยครับผมแหมต้องบอกว่าสวยสะอาดเรียบเนียนทุกตัวเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าครับผม โอเคแผงประตูฝั่งนี้ก็เรียบร้อยดีครับผม คอนโซลช่องแอร์ไม่มีแตกหักครับผม แอร์เย็นฉ่ำๆมาพร้อมจอ Android สวยๆครับผม แล้วก็ไฟสองแผนที่ใช้ไฟสองแผนที่ก็ยังใช้ได้อยู่ครับผม แผงหลังคาสวยสะอาดครับผม มีเพียงแค่ยันนิดเดียวครับผม โอเค เบาะฝั่งนี้ก็ไม่มีครับผมสะอาดเรียบร้อยดี โอเค เรามาดูแถว2กันเลยเดี๋ยวครับผมชเวฟแฮปแผงประตูแถว2ก็เรียบร้อยดีครับผม เบาะแถว2ไม่มีขาดไม่มีลุ่ยเบาะสะอาดทุกตัวเลยครับผมคันนี้ แล้วก็เบาะสามารถพับลงมาเดี๋ยวเราพับให้ดูครับผม โอเคผมขอดูบั้นท้ายหน่อยครับพี่เติงป๊าบท้ายสะอาดครับผม ทุกจุดเลยสวยไหมโอเคน็อตไม่มีขยับแน่นอนครับผม แล้วก็มีค้ำหลังมาให้ด้วยครับผมเราพับให้ดูหน่อยดีกว่าครับผมพี่ตึงครับผมพับเบาะให้ด้วยพี่ โอเคก็นี่ครับผมเบาะสามารถพับลงไปได้อีกฝั่งหนึงก็พับลงไปได้ครับผมชวแทบโอเค ต้องบอกว่าราคาโดนใจแน่นอนครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยเหรอครับผมมาดูห้องเครื่องหน่อยครับพี่ตึงโอ้โหเสียงฝาโปร่งเสียงดังฟังชัดแล้วก็คันนี้ เดิมบางครับผม โอเคห้องเครื่อง สะอาดดีครับผม หน้าหม้อน้ำก็สะอาดดีครับผม สวยทุกจุด สยบทุกมุมมองครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูการขับขี่กันเลยครับผม คันนี้ก็ราคาโปรโมชั่นด้วย FC รอเลยครับผม มาแล้วครับผม Honda Jazz ปี 2006 ออโต้ แต่งมารอบคันแล้วครับผมคันนี้เบาะ ภายในเป็นเบาะญี่ปุ่นตัวนอกครับผม ไฟหน้าไฟหลังเป็นบิทเลดด้วยครับผม ต้องบอกว่าสวยมากๆ และคันนี้ก็จัดไปแล้วผมราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 109,000 บาทเท่านั้นครับผมก็ FC ที่สนใจสามารถทักมาทางเพจแล้วหรือเป็นแฟนเพจ Facebook YouTube ของเราได้เลยครับผมวันนี้ไม่มีแล้วผมฝากไว้ด้วยผมมา PP Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจขอบคุณครับผม